เหนื่อยกับการรอรถสปอร์ตในฝันของคุณแล้วใช่ไหมคะ ที่นี่ TPM Motor เราเข้าใจทุกความต้องการของคุณ Toyota GR แปดหก ที่สุดของ Fun to Drive สวัสดีค่ะ สาลี่ ที พี เอ็ม ค่ะ วันนี้อยู่กับรถสปอร์ตคูเป้ขับหลังกันอีกแล้ว และแน่นอนว่าที่ TPM Motor ของเราคือคลังรถที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ เพราะมีให้เลือกได้แบบจุใจตามความต้องการของลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น อาร์ ซี รถสปอร์ตที่ราคาเข้าถึงง่ายปรับแต่งได้เยอะหรือจะเป็นตัวรุ่น อาร์ ซี Cup Car Basic รุ่นนี้ที่ได้ผ่านการปรับแต่งจากทีม จี อาร์ Gazoo Racing หนึ่งในร้อยคันอยู่ที่นี่แล้วนะคะ และสำหรับตัวรุ่น อาร์ แซด คันนี้คือรุ่นที่อัปเกรด ฟังก์ชันและออปชั่นความหรูหราและการใช้งานมาให้ครบแบบที่ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลย สำหรับ Toyota จี อาร์ นั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมในกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้รถที่ความสนุกสนาน การขับขี่ที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองและใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปปรับแต่งในสนามแข่งได้อีกด้วย วันนี้ซาจะพามาทำความรู้จักว่าทำไม Toyota จี อาร์ ถึงยังได้รับความนิยมและยังขายดีในไทยจนถึงปัจจุบันค่ะจุดขายแรกเลยของ Toyota GR แปดหก ที่ทำให้ได้รับความนิยม นั่นคือประสบการณ์ขับขี่แบบรถสปอร์ตที่แท้จริง Pure Driving Experience ด้วยตัวเครื่องยนต์ Boxer สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบนอนเครื่องนี้ทำให้กำลังแรงม้าสูงขึ้นถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สูงขึ้นอย่างชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ ให้การตอบสนองที่ดีขึ้น และสนุกกับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองค่ะระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี คือระบบที่สำคัญเลยของรถสปอร์ตที่ช่วยให้ขับสนุก เพิ่มการควบคุมและการเข้าโค้งเป็นอย่างดี ในส่วนของความสมดุลและน้ำหนักเบานั้นนะคะ ตัวรถเนี่ยก็ได้มีการออกแบบจุดสูงถ่วงต่ำที่ช่วยกระจายน้ำหนักของตัวรถได้ดี และบอดี้ของตัวรถที่แข็งแรงแบบนี้ทำให้มีการบังคับเลี้ยวที่เฉียบคมและแม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสอง ด้านความเป็นตำนานของตระกูลรถ แปดหก สำหรับ Toyota GR แปดหก นั้นนะคะ ถือว่าเป็นผู้สืบทอดจิตวิญญาณเลยของ Toyota เอ อี แปดหก ที่เป็นรถในตำนานนั่นเอง ทำให้มีแฟนคลับนะคะที่ชื่นชอบและก็หลงไหลในรถสายพันธุ์นี้เป็นอย่างมาก และสำหรับแบรนด์ Gazoo Racing ที่ถูกประทับตรา จี อาร์ ไว้บนรถนั้น ก็ถือว่าเป็นการการันตีในเรื่องของการปรับแต่งสมรรถนะ โดยทีมมอเตอร์สปอร์ตของ Toyota นั่นเองค่ะ สาม ความคุ้มค่าของรถสปอร์ต ซึ่งต้องบอกว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับรถสปอร์ตคูเป้แบบ สอง ประตูขับเคลื่อนล้อหลัง เมื่อเทียบกับรถในตลาดที่เป็น segment เดียวกันนั้นสำหรับตัว จี อาร์ แปดหก ที่ราคาเปิดตัวนั้นอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้าน แต่อย่างคันนี้ Cup Car Basic Limited Edition นั้นตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับออปชันและก็ฟังก์ชันที่ให้มาทำให้คนที่รักรถสปอร์ตนั้นจับต้องได้ง่ายกว่ารถสปอร์ตรุ่นใหญ่นั่นเองค่ะ และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ให้ความรู้สึกของการเป็น boy toy นั้นคือรถที่ขับสนุกและสามารถนำไปแต่งต่อพร้อมที่จะใช้ในสนามแข่งได้อีกด้วย อย่างคันนี้นะคะ ตัว Cub Car Basic ก็ถูกติดตั้งตัว roll bar มาจากที่โรงงานพร้อม oil cooler ให้ใช้งานได้เลยนั่นเองค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นคือในเรื่องของดีไซน์สปอร์ตนะคะ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั่นเอง อย่างตอนนี้สายอยู่ในรุ่นของตัว อาร์ แซด นั้นนะคะ ดีไซน์ก็จะถูกออกแบบให้เป็นทรงสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน ภายในก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ Alcantara ที่เป็นทรงสปอร์ต และในส่วนของ จี อาร์ นะคะ ก็จะมีโลโก้ จี อาร์ ที่ Push Start และพวงมาลัยด้วยนั่นเอง ในส่วนของหน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยก็จะแสดงของโหมด track ขึ้นมา สามารถที่จะปรับแต่งตามการใช้งาน นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์ระบบความปลอดภัยขั้นสุดที่เพิ่มขึ้นมาให้ อย่างเช่นระบบช่วยเบรกและระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนโดยเฉพาะของเกียร์อัตโนมัติด้วยนั่นเอง สรุปนะคะ Toyota จี อาร์ แปดหก นั้นประสบความสำเร็จในการจำหน่ายในไทย ด้วยการขับขี่แบบรถสปอร์ต ดับเบิลยู อาร์ ดี Boxer Engine ในราคาสุดคุ้มค่าภายใต้ชื่อ Toyota จี อาร์ และยังเป็นผู้สืบทอด แปดหก ในตำนานนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า TPM Motor ของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่ สาม สี สาม รุ่นด้านหลังนี้นะคะ เรายังมีอีกเยอะและอีกเพียบมากๆเลย หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้ตามช่องทางของเราได้เลย หรืออยากจะ walk in เข้ามาสัมผัสประสบการณ์พิเศษแบบนี้นะคะ ก็ที่ TPM Motor ถนนกาญจนาภิเษกบางแคได้เลย เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นนะคะ วันนี้สาและทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าวันหน้ามีรถรุ่นไฮไลท์คันไหนที่เป็นประเด็นน่าสนใจแล้วก็เจอกับพวกเราได้อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย